เวลาไม่มีผู้เสวยอ่ะก็ไม่มีผู้เสวยของมันเองไม่ใช่เราไม่เสวย
เจ้าค่ะหลวงตา ธรรมชาติไม่มี ผู้ไปรองรับ
เออไม่ธรรมชาติเขาไม่ยึดถือกันแล้วไม่ดูดกันไม่ผลักกันน่ะนี่คือธรรมชาติที่แท้จริง ไม่มีการไปรองรับคือยึดถือกันและไม่ผลักกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็หมอที่จริงก็ใจผิดจะพยายามจะบีบบังคับจิตไม่ให้มันกระสับกระส่ายจิตมันกระสับกระส่ายไปตามลมหายใจเข้าออกก็แหละ แต่ผู้ไปรองรับธรรมชาติผู้ไปรองรับ ลมหายใจเข้าออกที่กระสับกระส่ายและจิตที่กระสับกระส่ายไม่มีธรรมชาติเขาไม่มีดูดไม่มีผลักไม่มีรองรับไม่มียึดถือซึ่งกันและกันคือธรรมชาติแต่รับรู้รับทราบ
อ๋อ เจ้าค่ะหลวงตา โยม เข้าใจผิด เพราะว่า เข้าใจว่ามันจะต้อง ไปบังคับ
ไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นมันเป็นยึดถือยึดถือแล้วมันผิดธรรมชาติธรรมชาติเหมือนเนี่ยดินน้ำลมไฟดินก็ไม่ยึดน้ำน้ำก็ไม่ยึดดิน ดินน้ำก็ไม่ยึดลมลมก็ไม่ยึดดินน้ำไฟก็ไม่ยึดดินน้ำลมไฟต่างคนต่างอยู่กันต่างคนต่างให้ประโยชน์ แต่ไม่มีการยึดถือซึ่งกันและกันจ้ะ ธรรมชาติรู้เขาก็มีหน้าที่รับรู้ไปรับรู้กายลมหายใจเข้าออกคือธาตุดินแปรปรวนรับรู้จิตคือธาตุน้ำแปรปรวนคือพลังงานแปรปรวน ไอ้ร่างกายก็สสารแปรปรวนจิตก็แปรปรวนก็เรื่องตามปกติแปรปรวนแต่ผู้ยึดถือไม่มี เหมือนเหมือนดินฟ้าอากาศแปรปรวนเนี่ยแต่ผู้ยึดถือไม่มี แต่นี่เราเข้าใจผิดเอาตัวตนก็ไปบีบบังคับไม่ให้แปรปรวนจ้ะ
เจ้าค่ะหลวงตา เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อืม พอเข้าใจแล้วเนี่ยมันในความความที่ยึดถือเนี่ยมันเป็นผู้สงบเองไม่ใช่อาการสงบนะ อาการมันลมหายใจร่างกายมันก็เป็นของมันไปตามที่มันเป็นเนี่ย แต่จิตใจที่ว้าวุ่นไปตามมันเนี่ยไม่มีมันก็เลยกลายเป็นสงบเย็นไปตามธรรมชาติแต่อาการมันแปรปรวน คืออาการเนี่ยหมายถึงว่าพลังงานแปรปรวนร่างกายที่เป็นสสารแปรปรวน แต่ใจอ่ะมันสงบเย็นมันไม่ไม่มีมันไม่มีผู้ไปยึดถือและไม่มีผู้รักษาใจให้สงบเย็นเป็นธรรมชาติเมื่อที่ยึดถือมันก็เป็นสงบเย็นโดยธรรมชาติของเขาเองเป็นนิพพานของเขาเอง
เจ้าค่ะหลวงตา มันเป็นนิพพานเอง ไม่ใช่เป็นเรานิพพาน
ถูกต้องแล้วถูกต้องที่สุดเลยนี่คือธรรมชาติที่แท้จริง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ใช่ก็ปล่อยเนี่ยก็เห็นมันลมหายใจแปรปรวนแล้วก็จิตมันก็แปรปรวนไปแต่แต่ไม่มีใครไปเสวยไม่ใช่ว่าพยายามไปไม่เสวยนะ
เจ้าค่ะหลวงตา
จ้าจ้า ความสิ้นผู้เสวยเนี่ยมันเป็นนิพพานของมันเองสงบเย็นของมันเองเพราะสิ้นผู้เสวยจ้า
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะหลวงตา
เออแต่
พยายามไปอยู่ไว้เจ้าค่ะ
จ้าส่วนอาการของมันนะแปรปรวนจ้า คือพลังงานมันก็ย่อมแปรปรวนร่างกายสสารก็ย่อมแปรปรวนเรื่องปกติ จ้า
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุสาธุสาธุให้เขาพระคุ้มครองให้ธาตุธาตุการฐานเป็นปกติเป็นปกติแข็งแรงธาตุธาตุร่างกายจิตใจพลังงานสารเป็นปกติชาติเป็นชาติพ้นทุกข์พ้นทุกข์พ้นทุกข์เมื่อเถิด